สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก2023 หรือ VNL2023 ซึ่งเป็นรอบลึกนะครับแอดมินนำผลการแข่งขันมาให้คุณผู้ชมได้รับชมด้วยรวมถึงมาติดตามตารางการแข่งขันการคัดเลือกโอลิมปิก 2024 ของทีมวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับในวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับเวลา 22 นาฬิกาซึ่งทีมชาติบราซิลนะครับเป็น อันดับที่ 3 ของโลกพบกับทีมชาติจีนเป็นอันดับที่ 6 ของโลกสำหรับศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งรอบนี้ถือได้ว่าเป็นรอบก่อนรองชนะเลิศนะคุณผู้ชมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 รอบไฟนอลมีเพียง 8 ทีมทั้งหมด 16 ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบการแข่งขันก่อนรองชนะเลิศหลังการแข่งขันไปทั้งหมด 96 นัดได้เดินทางมาถึงรอบไฟนอลหรือรอบ 8 ทีมสุดท้ายโดยมีการแข่งขันที่เมืองอาร์ลิงตันรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ 13 ถึง 14 กรกฎาคม 2566 นี้สำหรับทีมเข้าร่วม 8 ทีมนะครับก็จะมีสหรัฐอเมริกาเจ้าภาพโปแลนด์ตุรกีจีนบราซิลอิตาลีญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมนีนะครับซึ่งคู่ของจีนกับบราซิลเนี่ยเป็นคู่ที่ 3 นะคุณผู้ชม สำหรับทั้ง 2 ทีมนี้นะคุณผู้ชมเจอกันมาก่อนแล้วครั้งหนึ่งที่ตอนสัปดาห์แรกของการแข่งขันเนชั่นลีก 2023 ที่ประเทศญี่ปุ่นนะซึ่งผลรอบแรกเนี่ย เป็นจีนเอาชนะบราซิลไปได้ 3-2 เซตนะครับด้วยสกอร์ 25-23 22-25 25-20 20-25 แล้วก็ 15-12 ซึ่ง จบเนชั่นลีกรอบแรกจีนแล้วก็บราซิลเนี่ยมีสถิติการชนะเท่ากันเลยครับคุณผู้ชมก็คือชนะ 8 แพ้ 4ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ย24 คะแนนแต่บราซิลนะครับได้เซต 28 เสีย 18 ส่วนจีนได้เซต 29 เสีย 19 นะอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างทีนี้นะครับสำหรับล่าสุดในวันนี้ ผลการแข่งขันออกมาแล้วนะคุณผู้ชมวันนี้นะครับ จีนกับบราซิลพบกันในรอบก่อนรองชนะเลิศของเนชั่นลีกปี 2023 ผลปรากฏก็คือจีนนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะบราซิลไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-21 25-20 20-25 และ 25-23 ทำให้จีนผ่านเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับเรียกได้ว่ารอบรองชนะเลิศซึ่งจะไปพบกับโปแลนด์ในวันที่ 16 กรกฎาคมเวลาตี 4นะครับ 4 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนี่ก็เป็น รายละเอียดนะครับสรุปผลล่าสุดสำหรับทีมชาติจีนกับบราซิลในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 นั่นเองนะครับซึ่งบราซิลก็ตกรอบไปนะครับส่วนจีนเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับเป็นรอบ 4 ทีมสุดท้ายถ้าเกิดว่า ชนะโปแลนด์ได้นะครับก็จะเข้าสู่รอบชิงสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ติดตามวอลเลย์บอลหญิงจีนอยู่สามารถติดตามชมได้อีกในช่วงของวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เวลาตี 4 นะครับหรือ 4 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะคุณผู้ชมซึ่งจีนจะพบกับโปแลนด์นะครับก็เป็นรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับถ้าใครชนะเนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศถามว่าดูได้ที่ไหนนะครับช่อง 7 HD นะครับถ่ายทอดสดนะซึ่งโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก2023 เนี่ยนะครับช่วงรอบลึกเนี่ย ทางช่อง 7 สีนะครับถ่ายทอดสดให้กับคุณผู้ชมได้รับชมนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมมาดูอันดับโลกของวอลเลย์บอลหญิงกันนะซึ่งไม่ได้แจ้งนานแล้วนะครับตอนนี้อันดับโลกวอลเลย์บอลหญิง อันดับที่ 1 เป็นสหรัฐอเมริกานะครับ USA มีคะแนนอยู่ที่ 375.74 คะแนนอันดับ 2 เป็นอิตาลีอันดับ 3 บราซิลอันดับ 4 เซอร์เบียอันดับที่ 5 ตุรกีอันดับที่ 6 จีนอันดับที่ 7 โปแลนด์อันดับที่ 8 เจแปน ส่วนทีมชาติไทยนั้นนะครับอยู่ที่อันดับที่ 15 ของโลกนะสำหรับวอลเลย์บอลหญิงมีทั้งหมด 176.97 คะแนนนะครับทีนี้นะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันซึ่งเป็นนัดสุดท้ายของรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับมี 2 ทีมที่ทำการแข่งขันก็จะมี ตุรกีนะครับแล้วก็อิตาลีนะคุณผู้ชมซึ่งจะทำการแข่งขันคืนนี้นะครับเวลา 2 นาฬิกานะคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะรับชมนะครับช่อง 7 HD นะครับแล้วก็พวกสื่อออนไลน์นะครับสื่อหลัก สามารถที่จะรับชมได้คุณผู้ชมก็รอติดตามชมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่วงเช้าของ วันนี้นะครับแอดมินจะ อัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตารางการแข่งขันแต่ละแมตช์นะครับดังนี้นะคุณผู้ชมจำให้ดีนะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยนัดแรกเลยวันที่ 16 กันยายน 2566 ตามเวลาประเทศไทยคือ 19:30 น.เยอรมันจะพบกับไทยครับ วันต่อมาคือวันที่ 17 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.สหรัฐอเมริกาจะพบกับไทย แมตช์ต่อมาคือวันที่ 19 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.อิตาลีจะพบกับไทย แมตช์ต่อมาคือวันที่ 20 กันยายน 2566 เวลา 22:30 น.โปแลนด์จะพบกับไทย แมตช์ต่อมาวันที่ 22 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.ไทยจะพบกับสโลวาเกีย วันที่ 23 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.ไทยจะพบกับเกาหลีใต้ แล้วก็วันที่ 24 กันยายน 2566 เป็นแมตช์รอบคัดเลือกแมตช์สุดท้ายนะครับ ซึ่งเวลา 19:30 น.ไทยจะพบกับโคลัมเบียนะครับนี่ก็เป็นแมตช์การแข่งขันทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด7แมตช์7วันนะซึ่ง เป็นการแข่งขันการคัดเลือกโอลิมปิก 2024 ทีนี้หลักเกณฑ์ในการคัดเลือกเป็นอย่างไรแอดมินก็มีมาฝากให้คุณผู้ชมได้เข้าใจด้วยนะครับสำหรับหลักเกณฑ์นี้นะคุณผู้ชมนะเขาแข่งขันแบบพบกันหมด ซึ่งเขาจะเอาทีมที่อันดับ1แล้วก็อันดับ2ของแต่ละกลุ่มนะครับเรียกง่ายๆว่าใน8ทีมชาติแต่ละกลุ่มเนี่ยทีมไหนที่ได้คะแนนดีที่สุดนะครับอันดับ1แล้วก็อันดับที่2เขาจะเอา2อันดับนี้นะ รวมกันเป็นทั้งหมด6ทีมจะได้ผ่านเข้ารอบของโอลิมปิก 2024 ต่อไปที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะครับซึ่งการแข่งขันนี้ ประเภทหญิงเนี่ยคือวันที่ 16 ถึง 24 ถ้าเป็นประเภทชายจะเป็นช่วงของวันที่ 30 กันยายนถึง 8 ตุลาคม 2566 นั่นเองคุณผู้ชม ทีนี้นะครับ จะมีอีก 5 ทีมที่เหลือนะขณะอีก 5 ทีมที่เหลือ จะวัดจากคะแนนสะสมอันดับโลกคุณผู้ชมหลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือ VNL 2024 นะ ซึ่งจะเป็นวันที่ 17 มิถุนายน 2567 ในประเภททีมหญิงและวันที่ 24 มิถุนายน 2567 ในประเภททีมชายซึ่ง 5 ชาติที่มีคะแนนที่ดีที่สุดของแต่ละทวีปจะได้ผ่านเข้ารอบแข่งขันในปารีสเกม 2024 ก็เรียกง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราพลาด รอบคัดเลือกเราก็จะมาลุ้นในส่วนของแมตช์เนชั่นลีก 2024 อีกครั้งหนึ่งโดยที่เขาจะวัดจากคะแนนสะสมอันดับโลกที่ดีที่สุดนั่นเองนะเป็นโควต้าอีก 5 ทีมทีนี้อธิบายได้ดังนี้นะคุณผู้ชมโควต้าในการแข่งขันโอลิมปิก 2024 เนี่ยนะครับที่แอดมินเนี่ยได้อธิบายไปเมื่อกี้สำหรับหลักเกณฑ์การที่จะคัดเลือกเข้าแข่งขัน ซึ่ง อันดับแรกเลยนะครับปารีสก็คือฝรั่งเศสเนี่ยนะครับเขาเป็นเจ้าภาพเขาได้โควต้า1ทีมได้แข่งแน่นอน ส่วน อันดับที่2คือแชมป์แล้วก็รองแชมป์รอบคัดเลือก6ทีม ก็คืออย่างที่บอกว่ามี3กลุ่มใช่ไหม A B C เขาจะคัดเอาอันดับ1อันดับ2ของกลุ่ม ทีนี้กลุ่มละ2ทีม3กลุ่มก็จะเป็น6ทีมพอดีนะอันนี้คือหลักเกณฑ์ที่2ส่วนหลักเกณฑ์ที่3ที่เขาจะคัดนะครับไปแข่งโอลิมปิก 2024 เนี่ยก็คืออันดับโลกที่ดีที่สุดของแต่ละทวีป5ทีมนะคุณผู้ชมรวมแล้วจะเป็นทั้งหมด12ทีมซึ่ง การคัดเลือกนะครับ ในหลักเกณฑ์ที่3เนี่ยก็คือเขาจะสรุปคะแนนนะครับที่สะสมใน VNL นะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็มีลุ้น2 step แรกก็คือไปคัดเลือกโอลิมปิก 2024 ก่อนนะครับที่จะแข่งเนี่ยนะครับส่วน อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะพอมีลุ้นก็คือ VNL ปี 2024 ก็ไปดูเรื่องของคะแนนซึ่งเขาก็จะดู แต่ละทวีปนะครับใครทีมชาติไหนนะครับในแต่ละทวีปเนี่ยที่ได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับดีที่สุดเขาก็จะ ให้ตั๋วเข้า โอลิมปิก 2024 นั่นเองทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมุตินะคุณผู้ชมนะสมมุติว่าถ้าจีนเนี่ย แล้วก็ญี่ปุ่น ได้เข้ารอบ 6 ทีมในรอบคัดเลือกไปแล้วเนี่ย แน่นอน ในหลักเกณฑ์ที่3เนี่ยทีมชาติไทยก็มีโอกาสที่จะได้เข้าไปเนื่องจากว่า จีนกับญี่ปุ่นเนี่ยได้เข้าไปรอบคัดเลือกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นทีมซ้ำกันถ้าสมมติว่าจีนหรือญี่ปุ่นได้คะแนนดีที่สุดของ VNL ปี 2024 การแข่งขันการคัดเลือกนะครับทีมที่จะเข้าสู่โอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกโอลิมปิกปี 2024 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลสวัสดีครับ